สองคนนี้เรียกว่าเป็น
ชาติสีขาว
พี่เป็นน้องกันนะฮะ ชวนกันไปสีลมซอยสองบ่อยนะฮะ ก็เลยสนิทสนมกันเลยนะฮะ ขึ้นมาทางขวาครับที่แป๊กนะฮะ ตรงนี้ฉลับนะครับฉลับผู้เล่นของคนสร้างฝันออกไปนะฮะ เป็นลูกเตะมุมครับ
เอาละที่นี้ทีมอุ้มหลานไปเลยนะครับ
เดอะบูฟวันนี้นะถ้าจะเป็นอันดับสามต้องชนะคนสร้างฝันสกอร์ต้องห่างสองลูกนะครับ
สองหล่อครับฟ้าและเหลืองเลยนะ
หลุดมา โอ้แล้วนี่ไม่ได้เปรียบครับเป็นลูกฟาวล์นะฮะ
มันไม่เอานะครับผู้หลังตูบอกไม่พอใจครับ
ฟรีคิกครับของคนสร้างฝันครับ
เปลี่ยนผู้หลังตูได้เลยฮะ
ฟรีคิกบอลนี้คือเลิศครับ นักเตะเท้าหนักครับ
ขอไม่ว่างนะลูก แต่ถ้าเปิดสกอร์ในที่สามไม่เป็นที่สี่ครับ ที่สี่แล้วเป็นแชมป์มือใหม่นะฮะ
โอ้โหยิงลูกนี้ครับกำแพงแตกครับ สองศูนย์ครับ นักเตะเท้าหนักครับเจ้าเลิศนะฮะหมายเลขเก้าครับ
เดี๋ยวเสร็จการแข่งขันคู่นี้เชิญของทีมไปสนามเลยนะครับ คุณทำเลยนะฮะ
นี่ครับยิงซ้ายโดยเจ้าเต้นะ เดอะวูฟครับถ้าจะเป็นที่สามครับต้องยิงอีกสี่ประตูนะฮะยิงอีกสี่ลูกนะฮะ
ที่สี่นะฮะ
แล้วก็ไม่ให้คนสร้างฝันยิงนะฮะ เดฟครับมาที่โน้ต
แล้วดูนะครับ
โน้ตยังไงโน้ตยิงไม่โดนนะฮะแล้วที่โดนคือเต็มๆเลยนะฮะ โอ้นี่ดูกันนิดหนึ่งเลยฮะมาจากข้างหลังนะฮะ
เราเชิญสนามเลยนะ
เนี่ยขอโทษกันนะนี่จังหวะต่างคนต่างเล่นบอลครับ ทางด้านของป๋องนะ ฟรีคิกนะฮะอยู่ที่บอลนี้คือทางด้านของพี่มัดนะฮะ บิ๊กดูนะฮะบิ๊ก บิ๊กดูบิ๊ก ครับ
เดี๋ยวดูแล้วก็
นี่ฮะยิงติดครับ
ไม่ในสนามเลยครับเชิญตามสนามกันเลยครับจับมือกันต่อนะก่อนที่
ทางที่ทางด้านของโทมัสครับ
เชิญในหลังครับถ่ายรูปนะฮะท่านได้เชิญเลยนะครับเดี๋ยวเชิญคุณไปขอเวลาสักครู่นึงนะครับคุณไปขอเวลาสักครู่นึง
ไม่ถึงครับตัดได้ สอนได้ทางด้านของ เดอะวูฟครับมาที่เจ้าเต้เจ้าเต้โดนประกบครับขึ้นมาที่โน้ต โน้ตจ่ายคืนให้พี่มัดครับ แทงขึ้นทางซ้ายนะ ห่วงนี่มาไม่ทันนะฮะ ปล่อยออกครับ เป็นลูกตั้งเตะนะฮะของคนสร้างฝันครับ เปิดบอลโด่งเข้ามา แล้วเข้ามือผู้รักษาประตูนะ เล่นเร็วขึ้นมาอยู่ที่โทมัสครับ นี่เป็นนักเตะ อินดี้คนหนึ่งนะฮะ แฟนเข้ามาที่เดฟเดฟเดฟไหลมาลูกนี้ยังติดครับ จะสวนกลับโอ้แล้วจังหวะนี้ลูกฟาวครับเบรกไม่อยู่นะทางด้านของจอห์นนี่เดฟครับ ของบอลกันกับทางด้านของเจ้าหมึกนะฮะขอโทษกันครับนั่นแหละฮะเป็นสิ่งที่ดีนะ จังหวะวิ่งแล้วเบรกไม่อยู่ครับ ฟรีคิกครับของคนสร้างฝันครับชัย
อ่าเชิญครับ
มาทางขวา เปิดมา เลิศไหลหลัง เราไปเข้าข้างหลังประตูนะ เปิดมาที่กวง กวงโดนชัยตัดได้ครับชัยมาเองชัย ยิงยังติดนะติดทางของเจ้าโน้ตนะครับ โน้ตดีขึ้นมา มาที่เลิศครับเลิศโอ้โหได้ซัดจ่อๆเลยครับลูกดีนะครับโดนบีบมาด้วยนะฮะยิงก็รีบยิงครับข้ามคานนะ
มาไม่ไปไม่ได้นะ ก็เป็นทีมตอนนี้เลยก็ตอนนี้เลยตอนนี้เลยไปก่อนนะฮะทีนี้ผมพยายามกดใช้ให้เร็วที่สุดนะครับ
ตั้งกันใหม่ครับอยู่ที่เจ้าโน้ตครับ โอ้ข้างหน้านี่โดนประกบติดอยู่นะฮะจ่ายมาให้กวงนะฮะพักอกลูกนี้ครับโดนกระแทกข้างหลังนะฮะ โดนกระแทกจากด้านหลังครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวล์เลยฮะ ให้ฟรีคิกกับเดอะวูฟครับ
เอาลูกทุกกัน
ทีมันจะรอหรือเปล่าฮะเอาอีกไหมฮะ
จะไปด้วยกันเลยนะครับผมเวลาครับอ่าฮะ
นี่ครับเป็น
ดูที่ดูว่าจะมีทางนี้ครับ
จะพิสูจน์ตัวเองนะให้เจ้าบิ๊กได้เห็นนะฮะ ครับดูลูกยิงนะลูกนี้ฟรีคิกของโทมัสครับ ลูกยิงจากกลางสองฮะ
อ่าเดี๋ยวเป็นผู้เล่นในชีวิตที่ใช่ด้วยนะครับใช้เรียน
โอ้โหนี่ครับ
เดี๋ยวไปใส่ยา
ยังติดนะฮะครั้งต่อไปไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงเลยนะสามครั้งโอ้โหนี่ทางด้านของเจ้าเต้ครับ
ทีมอันดับสามนะครับ
จาก จักรยานอากาศนะฮะ
เดี๋ยวนะครับโอ้โหทำไม่เดินนะ
เปิดยาวมาผมทิ้งครับ
ขอเสียนะครับตรงกลางเรียกลูกนะฮะตรงกลางเรียกนะครับ
ลูกทุ่มของคนสร้างฝันครับ เป้าหมายก็อยู่ที่เลิศครับส่วนหน้าตัวผลิตสกอร์ ยังไม่ถึงกับกวงโมงลูกนี้ย้อนหลังเจ้าเต้เจ้าเต้โดนประกบอยู่เต้จะหนียังไง แล้วลูกนี้โดนประกบอยู่สองคนนะผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวล์นะ
โทษครับนักโทษ
โดนเข้าข้างหลังนะ
นะครับ
อยู่ที่ครับเจ้าเต้
ไป ลูกนึงแล้วก็
เปิดลูกนี้นะไม่ถึงแฟงครับ
เป็นไปลูกนึง อ่าเป็นผู้หญิงสามไปแล้วนะครับดีดีก็แบบว่า ถึงเก้าก็จะไม่น้อยครับแต่ถือว่า ผมก็ได้ครับ ขอถ่ายรูปขอก็คือแบบดูนิดนึงนะฮะขอดูสักครู่นึงนะฮะ ไม่ช่วยดูนิดนึงครับ สองสาม
ขอโทษกันครับ ระวังนิดนึงนะผู้ตัดสินต้องเข้าไปเตือนนะ คือผมก็พยายาม จะยกแขนให้ดูนะฮะว่ามีกี่ตัวนะฮะ ศอกนะฮะ เป็นฟรีคิกนะฮะโดยทางด้านของแบ็คครับ
ผมจะเตรียมตัวเข้ามาครับ
ทำหน้าทำตาก็จะยิงนะฮะทะเลก็แพ้แล้วสกัดขึ้นมาได้ครับแบ็คหมุนมา โมงมาแล้วติดเจ้าโน้ตครับมาที่เดฟครับ เดฟเปิดสั้นๆมา แบ็คมาที่กวงกวงเข้าขวาไหลมาที่เต้ครับเต้คืนมาเดฟเดฟเปิดมาฉลับนะฮะ
เราจะทำเชิญเลยครับเราทำเชิญเลยนะครับ
ไม่ผ่านครับ ยังได้ทุ่มอยู่นะฮะของเดอะวูฟครับ
เอา
ทุ่มโดยทางด้านของเจ้าแป๊กนะฮะทุ่มไกลเข้ามา
ทางด้านชาลีนะครับแล้วก็ทางด้านของชาลีนะฮะมาอันดับสามครับอยู่เลยครับ
นี่ฮะ เรี่ยวแรงยังดีนะทุ่มออกไปเลย ทุ่มไกลมาครับได้โมงนะฮะยังข้ามคานอยู่ครับ เปลี่ยนตัวนะฮะของเดอะวูฟครับสองตำแหน่งนะฮะเปลี่ยนเต้ออกไปกับพวงนะฮะแล้วส่ง นักเตะดูโอลงมาครับตั้มกับเฮงนะฮะ มาที่เจ้าตั้มนะฮะ ตั้งตรงกลางครับจอห์นนี่เดฟ แต่นี่ไปช้าเกินไปครับลุตายิงยังติดเซฟครับบงซับอีกทีไม่ผ่านเจ้าโน้ตครับ ระวังกันนิดนึงนะฮะ มาที่เฮง เฮง รอเพื่อนเติมครับเฮงถ่ายมาทางขวานะฮะแป๊กแป๊กมาเองแป๊กยิงลูกนี้ไม่เต็มเท้าครับเข้ามือผู้รักษาประตู เก็บบอลลงนะฮะดีดลูกนี้ ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรเลย เปิดลอดมาครับ สปีดไม่ทันนะฮะทางด้านของพี่มัดนะ ไปสีลมซอยสองบ่อยนะฮะก็เลยสปีดไม่ทันนะ โดนประกบอยู่สองคนนะครับ ปล่อยให้พี่มัดครับเดฟ เดฟจะไถไปเองนะฮะโอ้โหนี่นี่เป็นสไตล์นะฮะ เป็นสไตล์ครับ เตะทิ้งเลยครับคนสร้างฝันครับ นี่ครับ ขอโทษกันนะฮะ อยู่กันต่อครับดูบูครับตามหลังอยู่สองลูกครับ มาที่เฮงเฮงใช้ตัวบังนะตั้มยิง ยังไงครับ ยิงไม่ดีนะไม่ฉลับนะฮะ สิบนาทีผ่านนะในครึ่งหลังครับคู่ต่อไปนี่เป็นสร้างดีกับโนเนมนะ เตรียมตัวเลยครับสร้างดีกับโนเนมนะคู่ต่อไปครับ ในกลุ่ม B ครับโนเนมนี่มาเป็นอันดับสามแล้วนะอันดับหนึ่งนี่เป็นสร้างดีครับอันดับสองเป็น Invisible นะฮะในกลุ่ม B ครับอันดับสามนี่โนเนมอันดับสี่ Black Lion ครับ ฟรีคิกครับของคนสร้างฝันนะ โดยไทยครับ ปั่นโค้งแล้วนะปั่นได้ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะสวนครับเดฟมาที่ตั้ม พักบอลกันนะฮะเออจังหวะสุดท้ายครับเป็นลูกทุ่มของคนสร้างฝันนะครับ มาที่พิมัดครับจับลงไม่ดีครับมาแล้วเสียจังหวะครับ มัดมาเองเปิดนะโดนทางด้านของมือออกไปครับยังไงเป็นลูกทุ่มนะของเดอะบุ๊คครับ ส่งมาที่เฮงครับเฮง แปลกปั๊มบอลกันปั๊มอีกทีนะนี่ เป็นลูกทุ่มของคนสร้างฝันนะ เดี๋ยวครับขึ้นมาที่พี่มันครับจอดมาที่เฮง เฮงถึงสลังเปิดมาไม่ดีครับเสียจังหวะไปนะครับเปิดมาไม่ผ่านพี่มัดครับ ล็อกมาสวยครับเข้าซ้ายเปิดมาที่ตั้ม ตั้มเปิดเรื่อยๆเข้ามานะเข้าไม่ถึงครับเดฟ โอ้ยังหาจังหวะสวนกลับไม่ได้ครับเก็บบอลลงไม่ดีครับทางด้านของป๋องครับ มงทิ้งกันไป ต่ำดีคืนนะให้โน้ตครับโน้ตจ่ายติดครับ เกมส่วนใหญ่ก็สู้กันในแดนกลางนะฮะ จังหวะจบของเดอะวูฟนะครับยังยิงประตูคนสร้างฝันไม่ได้นะฮะ ต่อเกมขึ้นมาทางซ้ายครับ โอ้แล้วลูกนี้ครับไม่ฟาวล์นะฮะ มาที่พิมัดครับ จ่ายมาที่เจ้าตั้มเจ้าตั้มเปิดเข้ามาไม่มีใครนะฮะ ส่วนเดฟก็บอกว่าเข้ามาไม่ถึงครับ เป็นทัชบอลนะยังไงทุ่มอยู่ครับของเดอะวูฟครับ มาที่พิมัดครับจับลงไม่ดีผลสร้างพันจะสวนกลับครับแทงขึ้นมาทางขวาเปิดมาทางซ้ายเลิศลุดมา ยิงฉลับซ้ำอีกทีมงชนคานไม่เข้านะโอ้โหมงชนคานนะแล้วมาโดนผู้รักษาประตูออกไปครับพวกเทคโนโลยีโกไลไม่สั่งนะโกไลนะฮะโดยอาจารย์แม็กนะฮะบกไม้บกมือนะฮะ เป็นลูกทุ่มนะฮะโดยเจ้าแป๊กครับ แป๊กทุ่มมาหม่งได้นะฮะ เพลง จังหวะนี้ยกเท้าสูงกับอันตรายไปนิดนึงนะ ฟรีคิกครับนี่คือเหลี่ยมเท้าขวาของเฮงนะฮะ มาดูเลยครับ เฮงหยอดเข้ามานะฮะบกทิ้งขึ้นมา แต่ตัวบังครับทีมัสครับ ไปทางของแป๊กครับโอ้เดฟเสียจังหวะครับ เป็นลูกทุ่มนะฮะของคนสร้างฝันครับ เอาสกัดไม่ดีนะพี่มัดยิงครับ แต่หลังออกหลังนะฮะเป็นลูกเตะมุมครับ เตะมุมที่เป็นลูกประตูนะของเดอะวูฟครับ เปิดมาก็มงทิ้งมาครับมาที่เจ้าตั้มครับเจ้าตั้มอีซ้ายสังหารนะฮะเข้ามาที่โทมัสครับ ไหลมาที่โน้ตครับโน้ตจ่ายทะลุช่องเข้ามาเดฟนะฮะ ดีตามน้ำนะฮะจะให้ทางของเฮงครับบอลมันแรงนะออกหลังไป เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมานะของคนสร้างฝันครับสกอร์ตอนนี้นำอยู่ สองศูนย์ ครับเวลาที่เหลือในสนามคือห้านาทีครับ คู่ต่อไปนี่เป็นโนเนมกับสร้างดีนะฮะมาถึงก็เปลี่ยนเครื่องแต่งกายรอได้เลยนะครับ วางหยอดเข้ามานะหม่งเข้ามาไม่ได้นะฮะไม่ได้ใช้ เอ เจ นะฮะหัวก็เลยไม่ดีนะครับ ต่ำครับบีบมาให้เดฟครับ เดฟ เปิดมาที่มันครับพอสั้นอีสายสังหารนะฮะยิงไม่ตรงกรอบครับ เดอะวูฟแข่งมาห้านัดนะฮะยังไม่มีคะแนนเลยนะฮะ เดี๋ยวขอกับพีรพัฒน์นะฮะพีรพัฒน์นี่แบ่งคะแนนให้เดอะวูฟได้ไหมขอสักสามคะแนนได้ไหม ให้สี่เลยนะ โอ้โหเดอะวูฟยังไม่มีคะแนนครับเป้าหมายหลักก็ชัดเจนครับยูโรปาลีกครับ ดีจีนี่คือเป็นรองแชมป์ ดี สาม นะฮะเดอะวูฟเขาไม่ธรรมดานะครับ จังหวะนี้เป็นลูกเตะมุมนะของคนสร้างฝันครับจากทางด้านขวาครับเปิดยัดเข้ามาเข้ามือผู้รักษาประตูนะฮะ ความเร็วขึ้นมาที่เฮงครับเฮงไม่จับบอลจังหวะแรกครับปล่อยออกนะฮะ แต่แต่หลบครับตัดได้ครับเดฟ เดฟฝั่งขวามียกมาให้พี่มัดครับจับหนึ่งจังหวะนะฮะตัดเข้าในแล้วยิงนะ อ๋อเป็นลูกตั้งเตะนะฮะ ยังไงฮะ อ๋อเป็นเตะมุมนะฮะอ่าเล่นกันต่อเลยครับได้สวนกลับครับขึ้นมาสองต่อหนึ่งครับล็อกลงมาล็อกมาแล้วผู้รักษาประตูนะฮะออกมาเร็วนะฮะลบตัวสกัดไปทุบเร็วเข้ามาตรงกลางจับบอลลงไม่ดีครับเดี๋ยวภูมิตัดได้นะมาที่จอห์นนี่เดฟครับเจ้าของเรือแบ็คเฮิลนะฮะ ขึ้นมาจากทะเลแคริบเบียนนะฮะ ขึ้นมาทางซ้ายแล้วเจ้าตั้มเจ้าตั้มมองข้างในครับยังไม่เปิดนะฮะโอ้แล้วจังหวะนี้ครับเป็นลูกฟาวล์นะฮะเข้าไปสกัดข้างหลังนะฮะ เปลี่ยนตัวครับของ เดอะพูครับส่งเจหน้าลงมากับอูไทยครับ แขนทางด้านของแบ็กกับโน้ตครับ แต่ไม่ยิงนะฮะ สกัดทิ้งครับตรงสุดท้ายที่โดนตั้มออกไป เวลาในสนามตอนนี้ครับเหลืออยู่สองนาทีเศษนะฮะ
เปลี่ยนให้กับเสือผู้ทำประตู
ใช่ครับกระดกมาระวังกันนิดนึงนะฮะนี่ครับต้องระวังนะฮะจังหวะเข้าไปครับผู้เล่นของเดอะวูฟที่ถึงบอลก่อนครับเจนี่ใช้ศีรษะนะฮะโหม่งนะครับ เออโดน ปั๊มเข้ามาครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟรีคิกกับเดอะวูฟครับ
ตีจ่ายมาให้กับห้า
มาดูนะฮะเดอะวูฟครับจะ ตีไข่แตกได้หรือเปล่าครับ ฟรีคิกของอุทัยนะฮะปั่นโค้งมาโหม่งทิ้งครับไทยแหมวันนี้ครับต้องชมครับแนวรับของคนสร้างฝันครับไทยนี่เล่นเด่นเลยครับวันนี้ครับ ในจังหวะบล็อกลูกยิงครับ เลิศครับดวลกับเจ้าเจเลิศตัดเข้าในเลิศไปเองเลิศล็อกมาตั้มยังซ้อนได้นะฮะ ตั้มไปเองนะเจ้าตั้มเจ้าตั้มเปิดมาที่เจ เจเปิดมาสั้นไป หาจังหวะสวนกลับครับคนสร้างฝันตั้งที่เลิศ เลิศ มาเองเลิศมาที่เจ้าเมืองเจ้าเมืองยิงเสาแรกแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห นี่เป็นสามศูนย์เลยครับ นี่จังหวะจบนะฮะความแตกต่างของเกมครับบุกน้อยกว่านะคนสร้างฝันนะฮะแต่ยิงดีกว่าครับ สามประตูต่อศูนย์นะฮะ สมบัติล็อกลงมา เปิดมาก็ติดครับ หลุดขึ้นมาแล้วครับเลิศมาเองเลิศมาเองเลิศยิงลูกนี้มันไม่มุมนะฮะไปตรงตัวครับโดนเกมนี้บีบเข้ามานะ โอ้ เปิดขึ้นมาเดฟ เดฟคืนมาให้เจ เจมาที่เดฟ เดฟมาเองเดฟมาเองแล้วโดนกระแทกด้านหลังครับ เป็นฟรีคิกครับ เป็นไปตามเกมเลยนะสกอร์นี้เป็นคนสร้างฝันครับนำอยู่สามศูนย์นะ ฟรีคิกนะครับเป็นลูกฟรีคิกไปแล้วนะ
การการตี
โดยเฮงนะเฮงโอ้โห ทดหนึ่งนาทีครับ ทดเจ็บหนึ่งนาที คนสร้างฝันนำสามศูนย์ ยังไม่ออกครับเลิศ เลิศเปิดมาให้หมึกครับ หมึกหลุดมาแล้วแม่เจนะฮะซ้อนได้ครับเจ อ่าแล้วมาไม่ดียิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้ โหเลิศครับ สี่ศูนย์ครับ นี่สกอร์มาไหลในช่วงท้ายครับ คนสร้างฝันนี่จะเข้าไปอันดับสามครับอันดับสามนี้ก็ต้องว่างาน ง่ายกว่าเดอะบูฟครับจะไปเจออันดับสี่ของกลุ่มอื่นครับ ส่วนจับฉลากก็รอให้คู่ของสร้างดีจบนะฮะเดี๋ยวจะจับเลยครับ จับเป็นสายเลยครับจับเป็นเป็นกรุ๊ปครับ คำว่ากรุ๊ปก็คือเป็น A นะ A เจอ B เจอ C ว่ากันไปครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเชิญทั้งสองทีมครับที่กลางสนามก่อนครับ มาจับไม้จับมือกันครับที่ข้างสนามครับสู้กันในเกมนะฮะจบเกมก็ขอโทษกันไปครับ คนสร้างฝันเข้าเป็นอันดับสามครับ ชนะ สี่ศูนย์ นะ
มีนาทีสิบสองสิบสองหักข้อมาโอ้โหไม่อยู่ตรงนี้ผมเสียหลักซะก่อนครับโอ้โหบอลมาให้เมสซี่ยิงโอ้โหถึงบอลหลังนะ